สวัสดีค่ะทุกคน Good morning ค่ะ ก็นี้นะคะ ก็จริงก็ตื่นมาตั้งแต่ยังไม่หกโมง เพราะว่าเป็นคนที่แบบตื่นอัตโนมัติ ไม่ตั้งนาฬิกาปลุกมานานแล้วนะคะ ก็ พอตื่นมาก็ดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆก่อนเลยค่ะ แล้วก็ทาน Fat Burn Fat Burn มันเป็นแบบตัวช่วยตัวช่วยในการเร่งการเผาผลาญค่ะ แล้วก็ หาอะไรดูดีๆ นิดนึง แล้วก็อัพคลิปนะคะที่จริงๆถ่ายไว้แล้วพยายามตัดตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่ามันอัพโหลดไม่ได้ มันมันอะไรอะมันโหลดจากจาก CapCut ไม่ได้อะค่ะ เออ ก็เลยเพิ่งจะมาทำได้เมื่อเช้า แล้วก็ในระหว่างที่รอคลิปโหลดใดๆ ก็ฟังคลิปทวนตัวเองด้วยนะ แล้วก็เดินออกกำลังกายรับวิตามินดีตอนเช้าๆแบบเนี้ย แล้วก็แบบว่าพอดูคลิปจบใช่ไหมก็แบบว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะฟังเพลงใช่ปะแต่ทีนี้แอมก็จะลดการฟังเพลงลงมาเป็นฟังอะไรที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะ คือมันเป็นบางช่วงมันแบบ relax อะไรอย่างเงี้ยพอมันแบบเฮ้ยกลับไปจับไมค์อีกครั้งหนึ่งคือกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เรียน เอ็น แอล พี Relearn เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมามันมีบางอย่างที่มัน break through ว่าเอ๊ะเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องให้สำเร็จในระดับที่ เราคิดว่ามันคือสำเร็จในชีวิตสำหรับเรานะคะซึ่งมันก็คงอีกยาวเลยเออเราไม่ต้องรอแบบนั้นเราสามารถมีความสุข ในระหว่างทางกับสิ่งที่เรารักที่เราชอบซึ่งสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมแบบ งานอดิเรกนะคะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะที่แบบจะทำให้คนเราอ่ะมีความสุขระหว่างทางได้เพราะว่าเอิ่มความสำเร็จอ่ะมันก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็มีความสุขได้วันเดียวนะคะอย่างที่คุณเจริญบอกซึ่งที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆความสุขระหว่างทางต่างหากที่สำคัญเฮ้ยแต่วันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะร้องแต่เพลงอะไรแบบจะไปเป็นนักร้องอะไรขนาดนั้นเออแต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> ไป ซูซานบอยแต่ไม่เอาแต่แบบไม่ไม่ไม่ไปทำตามโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงอะไรไม่อยากจะไปขึ้นอยู่กับ เอ่อการไม่มีอิสรภาพแล้วถูกกดขี่ข่มเหงและถูกปั้นโดยที่เป็นใครก็ไม่รู้อะ ที่เราไม่ได้มีความสุขซึ่ง ทำให้นักร้องหลายๆคนอะ ถูกรังแกแล้วก็ไม่มีความสุขเนี่ยแล้วพอสุดท้ายอะเรื่องลิขสิทธิ์ของเพลงอะมันก็ไม่ได้เป็นของตัวเองถึงแม้บางเพลงจะตัวเองจะมีส่วนในการร่วมแต่งอะไรใดๆเนี่ยเขามีปัญหากันเยอะแยะพี่ทาทาไอดอลอะมาตั้งหลายคนนะนักร้องอะคือพอโลกมันเปลี่ยนไงลิขสิทธิ์มันเปลี่ยนแล้วค่ายเพลงก็ ค่อนข้างจะลำบากยอดขายตกมันขายแผ่นขายเทปไม่ได้แบบเมื่อก่อนแล้วก็มีช่วงโควิดที่งานคอนเสิร์ตอีเวนต์มันหายใช่ปะรายได้มันหดหายไปเยอะค่ะเขาก็ต้องมาอย่างเงี้ย เขาก็ต้องออกกฎอะไรใหม่ๆมาแล้วแบบทำให้นักร้องเดือดร้อน นะคะแล้วก็นักร้องใหม่ๆอะไรมันก็เกิดขึ้นเยอะแยะนะคะทำให้เขาไม่สามารถมีลิขสิทธิ์ ที่จะมาร้องเพลงได้ค่ายเพลงก็ตั้งขึ้นมากฎขึ้นมาซึ่งเขามีอำนาจเหนือกว่าแบบนี้ ซึ่งแอมไม่เลือกก็เพราะแบบนี้แหละ นะคะแล้วก็ทำให้นักร้องหลายๆคนอ่ะต้องป่วยเป็นซึมเศร้า อย่างปนัดดาเรืองวุฒิอ่ะ พี่ปนัดดาก็เป็นคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาว่า enjoy นะเขาร้องเพลงเพราะมากแต่ว่า เขาเป็นซึมเศร้าเพราะว่าจุดหนึ่งจากความรู้ของแอมอะนะเรื่องปัญหาอะไรในชีวิตแอมไม่รู้ว่าเขามีมากน้อยแค่ไหนเขาเจอ toxic ในชีวิตของเขาอะเยอะแค่ไหน toxic จากผู้คนนะคะจากการจากครอบครัวและการทำงานแล้วก็ชีวิตคู่ด้วยนะคะพวกเนี้ย toxic ใน relationship เนี่ยเป็นตัวการสำคัญค่ะที่จะส่งให้เป็นพวกโรคทางจิตเวช การฝึกจิต maintain ไว้วิปัสสนา meditation หรือ meditation ใดๆค่ะมันจะช่วย ป้องกันตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ แต่อย่างหนึ่งอะที่เห็นชัดๆคือการที่เขาเป็นนักร้องเพลงเศร้า พี่ออฟก็มีปัญหานี้ แต่คนไม่มีความรู้อ่ะก็จะคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยไงแต่คือเหมือนกับเอ้ยรู้มาไกลๆว่าเอ้ยพี่ออฟน่าจะมีปัญหาเรื่องกับ toxic กับคุณแม่ด้วยแต่คือทุกคนน่ะรัก เราก็รักพ่อรักแม่เราแหละใช่ไหมเราเกิดมาแต่ว่าบางทีมัน มีบุญกรรมสัมพันธ์หรือมีความไลฟ์สไตล์ความคิดอะไรหลายอย่างมันเข้ากันไม่ได้แล้วมันกลายเป็น toxic ต่อกัน นะคะเออก็เกิดขึ้นได้นะคะพี่ออฟก็เป็นซึมเศร้าคือนักร้องเพลงเศร้าคุณดูได้เลยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันคือทั่วโลกที่เกาหลีใต้ก็เป็นนะคะคนที่ร้องเพลงเศร้าบ่อยๆมันต้องร้องซ้ำๆย้ำๆอย่างเงี้ยมันมีผลต่อสมองแล้วก็จิตใต้สำนึก สูงมาก ก็จะทำให้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ดราม่าง่าย จิตตกคิดลบง่ายไปตามเพลงที่ฟังแล้วก็ร้องบ่อยๆเพราะเป็นนักร้องนะมันไม่เหมือนคนทั่วไปนะคะ คือพอเป็นนักร้องอ่ะ มันจะต้องเข้าถึงบทเพลงเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงได้มากกว่าคนทั่วไปนะคะคนทั่วไปเขาบางทีแค่เขาฟังผิวๆแต่มาคือเป็นนักร้องไงเคยฝึกลึกซึ้งแบบนั้นมันต้องเข้าถึงอารมณ์เพลงดังนั้นมันต้องเอาเพลงมาตีความหมายแล้วก็ถ่ายทอดออกไปนะคะให้มันอินอะไรใดๆได้ เนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งของนักร้องนะคะ เดินมาหลบแดดดิๆก็จะเป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่ากันเยอะเลยพี่เสกโลโซก็เป็นไบโพล่าแล้วยังมีอีกนักร้องคุณเอิญกัญญากรก็เป็นซึมเศร้าคือแต่ว่าคุณเอิญอ่ะจะเป็นใน nature ของแบบน่าจะเจอความ ผิดหวังและ toxic อะไรใดๆในชีวิตมันร่วมกันนะคะแล้วทำให้คุณเอิญอ่ะเป็นเอิญกัญญากรเป็นนักร้อง อาร์ เอส มาก่อนปะเออน่าจะใช่นะแล้วก็เคยมาออกรายการอยู่ช่วงนึงคือแอมจะดูไงเพราะว่าแอมคือค้นคว้าเกี่ยวกับหาแรงบันดาลใจหา ตัวอย่างของการเป็นโรคซึมเศร้าอะไรใดๆเพื่อให้กำลังใจตัวเองนะคะเออเราเราก็เราก็จะได้ความรู้ได้แนวคิดอะไรด้วยว่าว่าเออเขาเกิดจากอะไรแล้วเขาเป็นยังไงแล้วเขาดูแลยังไงอะไรเงี้ยแล้วคุณเอิญกัญญากรอ่ะก็กินยาโรคซึมเศร้าคือจิตอ่ะมันมีผลกับร่างกายสูงมาก พอมันจิตมันเสียถึงขั้นเสียสมดุลทางสมองเสียสมดุลจิตแล้วนะ มันทำให้ เขา กินไม่ยั้งนะคะระบบฮอร์โมนมันพังนะคะแล้วเขาทำให้เขาอ้วนขึ้น โดยที่อ่ะบางคนนะสามารถเป็นแบบนี้ได้เลยอย่างเจอน้องอีกคนนึงอ่ะเขาก็เป็นนะคะอ้วนขึ้นแบบอย่างแอมอะ คือมันเป็นจากทางจิตที่แอมเจอแตะปมใดๆแล้วมันผิดหวังอกหักซ้ำซ้อนอกหักไม่ได้อกหักจากแฟนคืออกหักจากงานจากธุรกิจจากเพื่อนร่วมงานโดนหักหลังโดนโกงโดนหลอกอะไรแบบเนี้ย นะคะทั้งที่เราอ่ะเป็นคนที่ให้ใจคนอื่นไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่ก็ให้แบบ ให้แบบอย่างเงี้ยให้แบ่งปันนะคะแต่ว่าไม่ ไม่ไม่นี่เราเป็นคนที่แบบ ชอบเผลอไปให้ใจคนอื่นด้วยความที่เราเป็นคนรักผู้คน รักแล้วปรารถนาดีกับผู้คนแล้วพอมันไอ้เนี้ยไปก็ให้ใจแล้วก็เมตตาแล้วก็เลือกมองแต่สิ่งดีๆของเขาแล้วบางทีอ่ะเราก็ลืม มองในส่วนที่แบบ เฮ้ยมันบางทีพอมันสนิทแล้วลืมระวังตัว แล้วก็เลยเจ็บ ก็เลยแอมก็ทำให้แอมเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่แบบแล้วก็แตะปมแล้วก็ส่วนของยารักษาโรคซึมเศร้าบางตัวทำให้อ้วนขึ้นแบบพุ่งทะยานถึงแม้จะกินลดลงเพราะมันมีผลกับสมองและฮอร์โมนและสารสื่อประสาท มันคือเอฟเฟกต์ของยามันคือผลข้างเคียงของยารักษาโรคซึมเศร้าซึ่งคุณเอิญกัญญากรอ่ะน่าจะโดนตรงนั้นนะเต็มๆพอกินยาไปนะคะคุณเอิญก็แบบน้ำหนักขึ้นพุ่งพุ่งพรวดจนแบบจากที่เคยสวยหุ่นดีอ่ะกลายเป็นคนแบบอ้วนตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าแอมอีก ของแอมแอมยังโดนที่แบบว่าคุณหมอเปลี่ยนยานะ เนี่ยที่ขึ้นมาครั้งเนี้ยเมื่อสามปีที่แล้วก่อนจบการรักษา คือคุณหมอเก่าออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นคุณหมอคนใหม่ นะคะไม่บอกชื่อแล้วกัน <laughs> จำได้อยู่เลยเดี๋ยวคือเจ็บใจคือเป็นคุณหมอที่มีค่าตัวต่ำกว่าคุณหมอคนเก่าก็คือประสบการณ์ชั่วโมงบินอะน้อยกว่านะคะแล้วคุณหมอก็อยู่ๆก็แบบ ไม่รู้อ่านประวัติยังไงเพราะประวัติการรักษาของแอมมันมันแปดปีมันหนามาก แล้วคุณหมอก็มาบอกว่าคุณน่าจะเป็นแค่โรคซึมเศร้าแล้วก็มันมียาตัวใหม่ซึ่งจริงๆเรากินยาตัวเก่า maintain มาเนี่ย มันแค่ครึ่งเม็ดวันละครึ่งเม็ดเป็นตัวยา maintain เกี่ยวกับไบโพล่าซึ่งคุณมันอยู่ตัวแล้วกินมาหลายปีแล้วมันโอเคไงแล้วคุณหมอใหม่เนี่ยก็มาเปลี่ยนยานะคะ ก็บอกว่าเอ้ยเราอีกแล้วพอเปลี่ยนหมอก็วิบัติทุกทีเป็นแบบเนี้ยนะแล้วก็แบบ อันนี้เป็นรอบ รอบสามแหละ ที่แบบเปลี่ยนหมอเอ้ยหนึ่งสองอ่ะครั้งแรกก็ดีๆอยู่แล้วมันวิบัติมัน panic วันเสาร์เพราะว่าในระหว่างที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยมันจะมี panic ในช่วงที่มันเคมีเสียสมดุลเยอะๆมันเป็น panic ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรงแล้วก็มี panic แทรกซ้อนเป็นระยะระยะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นเข้าใจคนเป็น panic มัน control ไม่ได้เอาเอาใช้ชีวิตยากขับรถอันตรายมากนะคะมันจะเหมือนกับหลายคนหัวใจจะวายแล้วมัน แบบเหงื่อออกที่มือแล้วแบบ ใจสั่นตัวสั่นแล้วแบบกลัวแบบ ไม่มีเหตุผล มันนั่นคือ panic ซึ่ง คุณวูดดี้กำลังเผชิญกับสิ่งนี้อยู่อย่างรุนแรงนะคะเออมันก็คือมันเป็นเพราะว่าจิตเสียสมดุลนะคะแล้วก็ สารเคมีในสมองมัน มันเสียสมดุลอยู่ช่วงนี้ก็จะต้องทำให้ตัวเอง นอนให้ได้กินสารอาหารดีๆใหม่ปรับพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่ และอาจจะต้องเปลี่ยนสังคมลดสิ่งกระตุ้นบางอย่างเพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่สังคมเจอคนที่สำเร็จเยอะๆมากๆเขาเจออะไรหลากหลายซึ่งเขาก็เคยแชร์ว่าบางอย่างมันก็ทำให้เขา suffer อันเนี้ยแอมเดานะ เดานะไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรแต่คิดว่าพี่วูดดี้ยังไม่สามารถ เลิกเปรียบเทียบได้ มันจะเป็น คือตราบใดที่มันยังแต่คือจะรู้ตัวไม่รู้ตัว อันนี้คือข้อเสียของแบบการเปรียบเทียบขั้นรุนแรงมันทำให้ตัวเองอ่ะไม่มีความสุข แล้วต้องไปเจอคนที่เหนือกว่าสำเร็จเยอะกว่าหรืออะไรใดๆอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นอะ เข้าใจปะอืมมันก็แบบเจอเวลาเจอคนแย่กว่ามันมันไม่ได้กระตุ้นหรอกไอ้การเปรียบเทียบแต่มันจะเป็นการอะไรเปรียบเทียบตัวเองกับเขาแล้วก็จะกลายเป็นการทำร้ายเขาด้วยการเหยียดเขาดูถูกเขา แต่จะพูดไม่พูดแสดงออกอีกอย่างหนึ่งแต่ใจเจตนามันเกิดกรรมขึ้นแล้วมโนกรรมเกิดแล้วนะคะ แล้วแต่เนี้ยถ้าไม่เลิกเปรียบเทียบมันก็อย่างเงี้ยเจอคนสำเร็จอ่ะแล้วมันก็จะทำให้เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มกังวล เริ่มคิดมาก เริ่มจิตตก แล้วก็ อาจจะร่วมกับการช่วงนั้นขาดสารอาหาร ขาดการออกกำลังกาย นะคะ แล้วก็นอนไม่หลับร่วมด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะช่วย ส่งเสริมกันทำให้เป็นแพนิค ซึมเศร้า แล้วก็ ไบโพลาร์คือ advance <laughs> คือถัดจากซึมเศร้ารุนแรงเข้าไปอีก คือถ้าสมองมันจะถูกทำลายทีละส่วนทีละส่วนมันพัง คือสมองมันพัง ดังนั้นมันต้องซ่อมแต่ว่ามันเป็นการพังที่ซ่อมได้ ไม่เหมือนอัลไซเมอร์ที่พังแล้วพังเลยนะคะ อันนั้นน่ะฟื้นฟูกู้ไม่ได้ มันเป็นสมองคนละส่วน อันนี้ก็เลยแบบว่าเออให้ใช้ trick ในตรงนี้นิดนึง เพราะแบบเห็นแล้วอ่ะจริงๆจุดรากอ่ะ ก็คือต้องกลับมาที่ฝึกจิตฝึกใจนะคะเมื่อไหร่ที่ แต่การจะรู้ตัวได้ก็ต้องมี self awareness ก็ต้องฝึก self awareness mindfulness อ่ะคุณจะไปสายต่างประเทศคุณก็ mindfulness mindfulness วิธีการฝึกแล้วก็สิ่งที่สอนมันก็เหมือนธรรมะ แต่แค่ธรรมะลึกกว่าเยอะบอกเลย แต่ว่าโอเค มันอาจจะมี trick วิธีบางอย่างที่มันอาจจะนำมาใช้ฝึกได้ง่าย เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบ เขาคิดค้นวิธีมาทีหลังเหมือน เอ็น แอล พี อ่ะ เออแต่ธรรมะ บริสุทธิ์อะมันเกิดก่อนนะคะวิปัสสนา meditation ยังไงมันก็จำเป็นจะต้องทำตรงไปตรงนั้นให้ได้ แต่ยังอาจจะไปตรงนั้นไม่ได้จังหวะชีวิตจังหวะเวลาคนเรามันไม่เหมือนกันการเลือกไม่เหมือนกัน มันก็ลองต้องใช้วิธีอื่นก้าวไปก่อน เพื่อบรรเทานะคะให้มันดีกว่าไม่มีอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องสำคัญว่าวันนี้ต้องรู้เท่าทันตัวเองว่าเรายังเปรียบเทียบอยู่เปล่า ถ้ายังเปรียบเทียบอยู่ self-esteem เราอะ ก็จะแย่ลงค่ะ เพราะว่าพอเปรียบเทียบปุ๊บนะ การเปรียบเทียบทำให้เกิดความอิจฉา ถ้าวินยังอิจฉาอยู่แล้วยังใช้คำว่าอิจฉาอยู่อะโอ้ ห่างไกลนะคะ เพราะว่าอิจฉาบ่อยๆมากๆ แล้วยังดูกระตุ้นอยู่เนี้ย ก็จะกลายเป็นริษยา ริษยาก็จะทนไม่ได้ละ ที่จะเก็บความอิจฉาไว้คนเดียว ก็จะต้องพ่นพูดออกไปนะคะ ว่าจะเริ่มจับผิดเขาละ จะเริ่มหาข้อไม่ดีของเขา แล้วจะเริ่มเอา ไอ้สิ่งที่ไม่ดีของเขาไปพูดพ่นใส่คนอื่น เพราะในทางจิตวิทยามันคือเอ่อการรู้สึกว่า มีปมด้อยในใจคือ self-esteem มันต่ำนะคะ ความเคารพนับถือตัวเองมันต่ำและคุณธรรมในข้อนี้มันต่ำแล้วทำให้ เกิดความริษยาแล้วก็ต้องไปพ่นพูดข้อไม่ดีของเขาออกไปมันเป็นแบบ เพื่อทำให้กดเขาลงต่ำคือในความรู้สึกของเขาอะนะกดเขาลงต่ำเพื่อจะทำให้ตัวเองดูสูงแล้วบางทีอะมันลุกล้ำนะคะปวดแบบหาพวกปวดป่วนไปอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นการ toxic กับคนคนนั้นคือกลายเป็นว่ามันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันสนุกปากแล้วก็เอ่อพากันหลงพากันหลงผิดทำผิดไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่าไปทำร้ายชื่อเสียงไปทำร้ายความหวัง นะคะแล้วก็ไปทำลายทำให้เขา เสียสีดูถูกเหยียดหยามแล้วก็อะไรใดๆทำให้เขาอ่ะเสียโอกาสดีๆในชีวิตแล้วทำให้เขาเสียความสัมพันธ์โดยเฉพาะความสัมพันธ์เรื่องคู่ เขารักๆกันดีๆแล้วไปทำให้เขาเลิกกันแตกแยกกันบาป เรื่องคู่แล้วนะแล้วก็เรื่องของเพื่อนถ้าเขามีมิตร จะเป็นเพื่อนที่แบบรุ่นเดียวกันหรืออะไรเขามีมิตรกัลยาณมิตรที่อยู่ไปทำให้เขาแตกเราต้องเลิกคบกันบาป เลิกความสัมพันธ์กับเนี่ยนะไปทำครอบครัวใครเขาแตกแยกพ่อแม่พี่น้องไปทำให้เขาทะเลาะกันวงญาติไปทำให้เขาทะเลาะกันบาป บาปมากบาปมากๆไปทำให้เขาเสียงานเสียโอกาสเสียชื่อเสียงเสียเงิน เนี่ยเสียใจนะคะเสียความหวังใดๆ บาปหนักมากบาปเนี่ยรองจากการฆ่าคนเท่านั้นเอง นะคะยังไงเนี่ย ไอตอนที่ยังเป็นๆอยู่ไม่ตายอันนี้เป็นกรรมที่แอมเรียนรู้มานะไม่ได้คิดเองก็แต่ว่าไม่มีปัญญาคิดเองหรอก มันเป็นเป็นสิ่งที่โดนมาเยอะแล้วก็ตัวเองก็เคยเป็นมนุษย์ toxic แบบนั้น แต่แต่มันเป็นก่อนก่อนที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะมันถูกฝึกอะไรมานานละเกินสิบปีเกินสิบสองปีแล้วนะคะในการที่ฝึกพัฒนาเรื่องนี้มาทำให้เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้จริงๆ นะคะแต่แต่ว่าโอเคมันจะมีแต่สัญชาตญาณของความ เอาเวลาที่เราไปชอบใครหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความสัญชาตญาณของความ หึงหวงหรืออะไรเป็นธรรมดาแต่ว่า อ่ะเรารู้ตัวก็คุมได้ไม่ ไม่แสดงออก ถึงความหึงหวงเนี่ยรุนแรงอะไรมากเกินไปมันต้องมีมันเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ ถ้าไม่หึงหวงไม่มีความรู้สึกว่าเอ้ยพอเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วจะรู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรไม่สนใจไม่แคร์นั่นอะคือไม่ได้รักไม่ได้ชอบไงแต่ถ้ามันมีความชอบมันมีความมันมีความชอบมันมีความรักอะไรอย่างนี้อยู่อะมันก็จะต้องใช่ปะเห็นคนที่เราชอบหรือว่าเห็นคนที่เรารักเงี้ยไปคุยไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นหรือผู้ชายคนอื่นอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นนั่นแหละคือความรู้สึกหึงหวง ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นทุกคนเนี่ยก็ติดตามข่าวแบบของคนที่ดูนะคะอย่างแบบคู่ดาราเขาจะมาเปิดตัวเปิดเผยใช่ไหมแล้วก็คนในชีวิตก็จะคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยหมากปริญกับ อะไรอะเมียของเขาอะชื่ออะไรนะ <laughs> สมองจอยอีกแล้วอ่านั่นแหละเขาก็หึงหวงกันมาตลอดเส้นทางแต่เขาบริหาร เขาเรียกอะไรบริหารวิธีแสดงออกของการหึงไม่ให้ toxic กับคู่เราได้ ถ้าไม่มีคือไม่รักไม่ชอบแล้วค่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นมาตรวัดอย่างหนึ่งว่าเอ้ยเรายังมีใจกับคนนั้นอยู่หรือเปล่าเรายังเรายังชอบเขาไหมรักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ตัวไหมนั่นเองแล้วก็การฝึกจิตการควบคุมตัวเองตรงเนี้ยได้ดีมากๆเพราะว่า ถ้าแสดงออกไม่ดีออกไปมันจะกลายให้ความหึงนั้นนะ toxic ซึ่งแอมก็เคยมีอดีตแฟนที่แบบ toxic สูงมาก toxic เรื่องนี้สูงมากหึงหวงสูงมากโทรตามทุกห้านาทีแล้วแบบ บอกว่าทำไมจะต้องขนาดนี้แล้วก็แบบเนี้ยไปตามทุกพื้นที่แล้วไม่ให้คบใครเลยเพื่อนยังไม่ได้เลยเพราะกลัวว่าพาไปเจอคนอื่น ที่ดีกว่าเขา เพราะเขา set self-esteem ต่ำเพราะเขาไม่ได้เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเองและไม่มีความมั่นใจลึกๆของตัวเองแล้วเขาก็บอกว่าตัวเองไม่หล่อ ไม่หล่อไม่รวยไม่ได้มีความสำเร็จอะไรแต่คือถือว่าเป็นระดับกลางๆนะเออที่แบบเอ้ยก็มีก็มีรถ ก็มีพ่อแม่มีลูกคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยดีจริงๆมันก็ดีกว่าคนอื่นเยอะแยะแต่แค่ไม่ได้รวยไม่ได้อยู่ในระดับที่รวยเท่านั้นเองแล้วแต่ว่ามัน toxic <laughs> ดังนั้นเราจะต้องบริหารให้ดีนะคะการเพิ่ม self-esteem กับ self-respect ให้กับตัวเองจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่ toxic ใน relationship ทั้งเรื่องของความรักครอบครัวแล้วก็ เรื่องเพื่อนเรื่องการร่วมงานด้วยพอเพราะมันไม่มีสองอย่างเนี้ย มันจะกลายให้เรา เป็น toxic ใน relationship ทุก relationship เลยอันนี้ก็ฝากเอาไว้ค่ะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ